สื่อใหญ่บอกกล้องโคเชล่าต้องพักก่อน งานนี้มีคนเห็นด้วยพลาดช็อตเด็ดหนูลิสเยอะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าเรื่องราวนะคะของโคเชล่าที่แบบว่านะ ตอนนี้หวยไปออกที่การจับภาพของช่างภาพทั้งหลายการ switcher ต่างๆนะ และภาพที่ออกมาทางไลฟ์สดนั้น ไม่ใช่เป็นการอุปทานหมู่แต่อย่างใดนะคะ อุปทานหมูนี่คือพวกเราจะอ้วนนะคะ อันนี้คืออุปทานหมู่ก็คือแบบ เฮ้ย ทำไมช็อตเด็ดๆของน้องลิสไม่จับ บอกเลยว่าคนที่เขาเห็นตรงกับเราเนี่ยเป็นสื่ออังกฤษเลยนะคะ The Guardian ค่ะ บอกเลยว่า เฮ้ย มันมีปัญหาเรื่องการนำเสนอภาพตอนไลฟ์สดทาง YouTube อยู่นะ เออ อันนี้เรื่องใหญ่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าตัวสื่อใหญ่ออกมาพูดนะ เป็นสื่อระดับโลกซึ่งแบบน่าเชื่อถือได้แล้วก็อยู่มายาวนาน อันนี้คือมีปัญหาละหนึ่ง เปิดมาเขาก็พาดหัวอวยๆกันก่อนเลยนะคะ แหมถูกใจจริงๆ บอกว่าสาวๆเนี่ยเป็นวงหญิงล้วนของเอเชียวงแรกเลยนะคะ ที่สามารถสร้างกระแสได้แรงมากขนาดนี้ในเทศกาลดนตรีโคเชล่านะคะ บอกเลยว่าโอ้โห ความนิยมสูงสุดค่ะ แล้วก็ท่าเต้นนี่คือแน่นปักมากๆเลยนะคะ เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยมาแบบเป๊ะเวอร์แล้วก็จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สื่อใหญ่เขายังบอกอีกว่านี่เป็นการพิสูจน์เลยนะจ๊ะว่าเรื่องของภาษาวัฒนธรรมเนี่ยไม่สามารถมาเป็นกำแพงอุปสรรคใดๆได้เลยนะคะ เพราะว่าสาวๆเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะ เรียกว่าทำให้ทั่วโลกนั้นสตันไปเลยทีเดียวค่ะ จีซู เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่านะคะ เขาบอกเลยว่าสมาชิกของเราเหล่านี้ค่ะ มาจากเกาหลี มาจากนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย แล้วก็ไทยตามลำดับนะ ตัวข่าวลงอย่างนี้นะ ก็ให้เครดิตความเป็นชาวไทยอีกแล้วนะคะ แล้วก็ เอิ่ม เขาก็พูดว่าอะอย่างน้องแชงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาจากประเทศไหน แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจริงๆแล้วคือสาวๆก็เป็นสมาชิกเกาหลีทั้งหมดอะไรแบบนี้ น่าจะพูดถึงประเทศที่มามากกว่าอะไรอย่างนี้ อ๋อ แล้วเขาก็เขียนอย่างนี้เพื่อต้องการให้เห็นว่านี่เป็นการผสมผสานระหว่างภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นอิสระเลย ก็เลยทำให้สาวๆ Blackpink เนี่ยมีแฟนคลับค่อนข้างจะแน่นแล้วก็เป็นบลิงก์อยู่ทั่วโลก เพราะว่าสาวๆเนี่ยใช้ภาษาได้ดีทั้ง หลากหลายอ่ะ เออ ผสมผสานอะไรแบบนี้ แล้วก็บอกเลยว่า เก้าสิบ นาทีของ Blackpink นั้นตรึงคนดูได้อยู่หมัดเลยทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าไม่ขาดสักช่วงสักตอนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนระเบิดพลังความมั่นใจออกมาได้แบบเต็มที่แล้วก็สม่ำเสมอตลอดทั้งโชว์นะคะ เรียกว่าอะดรีนาลีนนั่นคือหลั่งไหลกันแบบไม่หยุดกระโดดโลดเต้นกันแบบนี้เลยนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ถึงช่วงนี้เลยเขาบอกว่าแม้สาวๆเนี่ยจะขึ้นมากับแบบว่าโอ้โหอาบแสงนีออนสีชมพู <laughs> อาบแสงนีออนดูเป็นชื่ออัลบั้มลูกทุ่งละมาก เออแอดแปลไทยได้ช่างนะ ก็บอกว่าขึ้นมาพร้อมฉากหลังนะสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ท่าเต้นและชุดที่มาตามธีมและสวยจริงๆ แต่บอกเลยว่ากล้องบนเวทีค่ะ ถึงแม้จะจับภาพได้ไวแค่ไหน แต่ก็โฟกัสไปที่สมาชิกแค่คนหรือสองคนเท่านั้น แต่ว่าไม่เห็นความเป็นภาพรวมอย่างชัดเจน โอ้ซึ่งอันเนี้ยนะคะที่เห็นตรงกับเราเลยว่า เฮ้ยกลายเป็นมีช็อตเบื้องหลังหลายอย่างที่ โอ้โห น้องลิสฆ่าแล้วตายมาก The Killer มาก แต่ว่ามันไม่ได้รับการถ่ายทอดออกมาเลยไงทุกคน นอกจากจะมีสื่อยักษ์ใหญ่เห็นตรงกับเราแล้วนะคะ แล้วก็ให้โอกาสนะ ให้แก้มืออะถ่ายทอดกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมทุกคน ก็เจอกับสาวๆอีกทีนึงนะคะ อย่างที่บอกแสดงสองรอบนะจ๊ะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง เมษาของบ้านเขา แต่ตรงกับ ยี่สิบสาม เมษา สิบเอ็ด โมงของประเทศไทยเหมือนเดิม เดี๋ยวแอดเช็คให้แป๊บนะคะทุกคนว่าวันอะไร เลิศค่ะทุกคน มันคือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะแม่นะ สิบเอ็ด โมง ตื่นมารอดูกันอีก ใครพลาดคราวที่แล้วบอกเลยว่ารอบนี้แก้มือใหม่ แล้วก็ <laughs> เห็นบอกว่ามีกระแสคนค่ะ เข้าไปบอกด้วยว่าแบบอยากให้ช่างภาพเปลี่ยนมุมคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการรับปากรับคำจากทางตรงงานตัวรับผิดชอบ คนรับผิดชอบบอกว่าได้เดี๋ยวจะจัดการเรื่องนี้ให้นะคะ จะจะถ่ายภาพแบบใหม่อะไรกันก็รอลุ้นอีกทีแล้วกันเนอะ เพราะเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดมาตอนต้นเนี่ย คือควันคนอะไรมันก็มืดเกินไม่เห็นชุดสไตล์เกาหลี นู่นนี่นั่น แล้วก็มีปัญหาเรื่องท่าเต้น continue ต่อเนื่องของหลายคนที่แบบอ่ะท่านี้แทนที่จะเป็นท่าทีเด็ดไม่จับภาพ อย่างของน้องลิสนี่คือปังทุกช็อตก็ไม่จับ ก็คือจับน้อยอ่ะ เออ พูดง่ายๆ อะไรประมาณนี้ จับน้อยจนมีคนมาบอกว่าลิซ่าไม่ทุ่มเท คืองงหนักมากนะคะ คือจริงๆ คือเต้นไม่ได้หยุดเลย อีกนิดจะหายใจทางเหงือกแล้วนะ หายใจทางผิวหนังแล้วนะ คือเหนื่อยไม่ไหวจริงๆ อ่ะ มาอีกหนึ่งสื่อค่ะ แอดรวมให้แบบปังๆไปเลยนะทุกคน ก็คืออันนี้เป็นของทางถนัดของน้องเลยจ้า MTV News นะคะ หลังจากที่น้องก็คว้ารางวัลของเขามาเยอะเหลือเกิน MTV News ค่ะ เขาได้สัมภาษณ์พิเศษจากกลุ่มสาวๆ Blackpink ด้วยนะคะ ก็แต่ละคนพูดว่ายังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวแอดเล่าย่อๆให้ฟังนะจ๊ะ
Nobody gonna have your back like the way I do.
Love it, just say you do.
เอาที่พี่สาวก่อนละกันค่ะ เจนนี่บอกว่าฉันเชื่อว่าการเผชิญหน้าไปเลยนะ กับสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคืออย่ามัวแต่ไปลังเลค่ะ เจนนี่บอกว่าเธออยากเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องมีอะไรมาเป็นแบบขวางกั้นหรือมาเป็นพรมแดนใดๆทั้งนั้นนะ
Coachella! Are you ready for tonight? Let me hear you fucking scream!
ซีนนี้เข้าเพลงอย่างเลิศนะคะ ตอนนี้เอาไปเล่นกันเต็ม TikTok เลยอะ ส่วนพี่ซูก็บอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยทีเดียวนะคะ บอกว่าแฟนๆเนี่ยอัปโหลดการเต้น cover ในแบบของตัวเองกับเพลง Power คืออะไร กับเพลง Flower ของฉัน แล้วพวกเขาก็สร้างสรรค์มาก เพราะว่าเอาสัตว์เลี้ยงนะมาเต้นด้วย อ่ะทุกคนคะ พวกเรานอนตายตาหลับแล้ว แสดงว่าพี่ซูเห็นเวลาบลิงอะ เอาน้องหมามาแล้วเอามือปิดแล้วก็เต้น Flower แล้วก็เปิดมือออกมาแล้วเป็นหน้าน้องหมาตัวเอง พี่ซูรับรู้แล้วค่ะทุกคน แล้วก็ปลื้มมากนะ ส่วนคนนี้ค่ะ น้องลิสบอกว่าน้องเนี่ยถึงขั้นต้องออกจาก comfort zone นะจ๊ะ อะไรที่รู้สึกปลอดภัยนี่อยู่ไม่ได้ละ เพราะว่ามันต้องฉีกหาอะไรใหม่ๆ น้องบอกว่าอยากให้ทุกการแสดงเนี่ยออกมายิ่งใหญ่ แล้วก็รวมไปถึงการเต้น pole dance ของน้องค่ะ ที่สุดแสนจะปราณีตด้วย น้องให้สัมภาษณ์ไว้ว่า พี่ๆคะ ทุกคนต้องผ่านอุปสรรคของตัวเอง ทำไมลิซ่าเสียงแหบจังลูก <coughs> อมฟิชเชอร์แมนนิดนึง อ่ะ น้องลิสบอกว่าทุกคนต้องผ่านอุปสรรคของตัวเองนะคะ หนูเชื่อว่าทุกคนสามารถนำสิ่งที่มีค่าจากช่วงเวลาเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองได้ <laughs> นี่แหละค่ะ ชอบเหลือเกินพากย์เสียงนะ น้องก็บอกว่าเราเนี่ยต้องผ่านอุปสรรคมาให้ได้ แล้วก็นำช่วงเวลาที่มันแสนจะลำบากนั่นแหละ เอามาปรับเอามาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็บอกว่าทุกอย่างที่ฉันได้มาเนี่ย มันกลายเป็นรากฐานที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ฉันเป็นศิลปินในแบบที่ฉันอยากจะเป็น โหโห สัมภาษณ์โคตรจะเท่เลย ปิดท้าย ปิดท้ายอาจจะใส่ เอส ทำไมก่อน อะ เอาไหม เอาไหมคะทุกคน ปิดท้ายด้วยแม่สาวกุหลาบไฟของเราตอนนี้แม่ร้อนเหลือเกิน มีข่าวเยอะนะคะ น้องแชงบอกว่า ฉันอยู่ในช่วงที่พยายามค้นหาตัวตนที่แท้จริงนะจ๊ะ อยากจะรู้จักตัวเองให้มากขึ้น ซึ่งการที่จะหาตัวตนเจอได้เนี่ย บอกเลยว่าต้องผ่านความวิตกกังวลเยอะแยะมากมาย แต่ในความกังวลมันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ที่ทำให้ได้รู้ว่า เฮ้ย ตัวเองมีอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆได้นะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น ฉันไม่เคยมองข้ามเลย เวลาแฟนๆ หรือบลิงค์เนี่ยยอมรับพวกเรา แล้วก็รักฉันอย่างสุดหัวใจ นี่แม่กุหลาบไฟโรเซ่ของเราเลยทุกคน <laughs> นะอ่ะเป็นกำลังใจให้สาวๆค่ะ ข่าวเยอะเหลือเกินช่วงนี้นะคะ เอาไปเลยแอดรวมให้ สอง สื่อปังๆนะ สื่ออังกฤษหนึ่ง แล้วก็ MTV News อีกหนึ่ง ที่ลงสัมภาษณ์สาวๆไว้อย่างได้ใจแอดเหลือเกิน อ่ะวันนี้ไปก่อนฝากกดซับด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
To the left, better left alone. Don't wanna be a princess. I'm priceless. I'm not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor help me.